ไป มาใกล้ๆเลย
ทำบุญปีใหม่
อยู่บ้านเจ้าจับมาขายตำรวจจับบ่
นี่มัน บอได้เหรอ บ่เห็นเขาจะจับดิ
เต่ากัดได้เลยเนาะเต่าเนาะ
นี่
จะได้หดพันหาพูน
เพิ่นบ่าบุญเอ้ยเพิ่นบ่าบุญของน้องจะบ่อยบ่อยพาคุม คันมีสู้บ่ได้ห่วมอายในชาตินี้นั้นห่วงหาม
โอ้นี่ตอนนี้สุกแล้วท่านผู้ชม สบายดีสบายดีท่านผู้ชมเบิดทุกท่านเด้อ พบกับสองน้องนาพาทัวร์ตอนนี้น้องนาก็สป๊อปแล้วก็น้องเพิ่นจะพากันไปตลาดท่านผู้ชมจะไปซื้อของมาเกียมเฮ็ดกินแลงเนาะแล้วก็จะพากันไปเบิ่งเต่าแลท่านผู้ชมหาเต่ามาปล่อยเฮ็ดบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะมื้อนี้ แล้วก็มี FC คนหนึ่งเพิ่นคอมเมนต์มาว่า น้องนาพักอยู่เรือนแม่เฒ่าบ่แม่เฒ่านี่เพิ่นเป็นนางเอกหมอลำเก่าบ่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นหมอลำเก่าบ่เดี๋ยวน้องนากลับมาน้องนาจะสอบถามเพิ่นแล้วก็ถ้าแม่นหมอลำเก่าน้องนาจะให้เพิ่นลำสู่ฟังเนาะ
บุญมาเฮ็ดบุญนำกันจ้า
ปล่อยเต่าท่านผู้ชม
แม่นเขาลงทางนี้ได้บ่
ปล่อยเต่าโอ้นี่เพิ่นเอิ้นน้อง
บ่เคย แม่นเพิ่นว่าหนองหยังคะ
เต่าอยู่น้องซั่นบ่ ฮะ
ต้องไปถามแม่ใหญ่เด้อจำชื่อน้องบ่ได้
อ้าวปล่อยอยู่น้องซั่นบ่เต่าท่านผู้ชมได้บ่
ได้ ไปเวลานี่แหละมาที่เดิมนี่แหละ
โอ
เนี่ย
้
อันนี้ไปซื้อมาเห็นอยู่ในตลาดโตละ100ก็เลยซื้อมาสองโต
ความเชื่อบ้านเจ้าแนวใด
เดี๋ยวบ่มี
ความเชื่อบ้านเจ้าแม่นบ่
อายุยืนยาวไงสุข้ภาพแข็งแรงเพราะเต่าอายุยืน
โอ อ้าว ไปคืนสู่ธรรมชาติ
เอาแชร์ให้แหน่ย่าน
โอ้
ฝากถ่ายรูปนำแหม ฝากถ่ายรูปให้นำแหน่ เออ
อยู่บ้านเจ้าจับมาขายตำรวจจับบ่
นี่มัน บ่ได้เหรอ บ่เห็นเขาจะจับดิ
เต่ากัดได้เลยเนาะเต่าเนาะ
นี่แม่น จับได้นี่สองโตตัวน้อย
กัดเด้อมาปล่อยไป ดินนำกันเด้อคืนสู่ธรรมชาติเด้
ว้าย
อ
พี่นานี่ต้องจับกระดองอย่างนี้ นี่จ้า
อ๋อ อ่ะ บ่
งับ ว้า เออ
โอ
เอาพี่นาไม่ปล่อยเหรอ
้
เอาไปดิจับเออจับอย่างนั้น แมน
อืม
เออ
ไป มาใกล้ๆเลย
ทำบุญปีใหม่
คืนสู่ธรรมชาติเอาไปหาหมู่
<laughs> ไปนำหมู่ไปนำหมู่
เออ ไป
ไปแล้ว
ไปแล้วตัวนั้น
น้องบ่ไป
เดี๋ยวก็ไป
ไปแล้วค่ะเด้อ
หมายไปแล้วมั้ง อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
ไปแล้ว
ไปแล้วนะเป็น
ขึ้นลอยไหลเนาะ อืม ไปสาธุ
สาธุจ้า
อ่ะกลับบ้านท่านผู้ชม โอ้แถวนี้ยัง อันนั้น มีเสียงนกเสียงหนูฮ้องอยู่เนาะ
แม่นเอากับปลาเด้เป็นแบบเขตอนุรักษ์เด้สินะ
โอ้
นี่อ่ะ เวลาหน้าฝนนั่นตอนนั้นจะบ่มา พากันมาไต่อึ่งจังซี่เด้
โอ้มีอึ่งบ่แถวนี้
แม่นนะมันอยู่ไก่ปลาไง
อ๋อ
มันอยู่ไก่ปลามันบ่ต้องไปจับบนไถนาเลยเด้นี่เส้นจังซี่มันเต้นขึ้นมาถึง ไอ้ถนนเลยเด้
อืม
ยายเรามากินพวกหนูก็จับไปให้แล้ว พวกหนูบ่กิน
อืมเรามาตลาดท่านผู้ชมตอนนี้
เนี่ยเส้นนี้น่ะหลาย
ซื้อของไปเฮ็ดกินแลงเนาะ ตอนนี้กำลังกลับเรือนเด้อ เขาจะว่าย่ายเจ้าเป็นหมอลำเก่าแม่นบ่ FC คอมเมนต์
แม่น เอาว่ะ
แม่น
เอาคือรู้
เอ้าเราถ่ายคลิปตอนมาเด้ FC คอมเมนต์ว่าย่ายเป็นนางเอกหมอลำเก่าบ่
เอาว่ะ
อืมแม่นบ่
แม่น
โอ้หมอลำวงใด
บ่รู้ว่าวงได้ต้องไปสอนแล้วเด้อ เออแต่กี้เราดัง แต่ว่าเราบ่ได้ดังแบบในจังหวัดอุบลดังแบบเขตพื้นที่ใกล้เคียงแบบ
อ๋อ เออ
ยโสจั่งซี้เราดังเด้แต่ว่านี่ไงหมอลำ
โอ้มีหมอลำบ่บ้านเจ้า
นี่หนูพาไปสวดมนต์แล้วจะพามา แบบ เพราะแบบสมัยก่อนน่ะ เขาเจ้าแบบว่าแต่งงานมีลูกมีผัวแล้วเขาเจ้าแบบว่าบ่ได้คือสมัยนี้นะบูลลี่จั่งซี้นะว่า
อืม
เออผู้นี้นั้น ฮ้องม่วนปานใดมีลูกมีผัวแล้วเขาก็บ่อยากให้ขึ้นลำ คนบ่ค่อยนิยมคนบ่เบิ่ง
อืม โอ
แต่ซุมื้อนี้นั่นสิท้องใหญ่ท้องแก่ไปลำได้เขาเจ้าก็บ่ถือแล้วเดะ
้ โอ้เขาแบบว่าไผมีครอบครัวแล้วเขาบ่นิยมบ่
ตามสมัยเดะแม่ใหญ่ แม่นสมัยกี้เพราะว่าแม่ใหญ่เป็นหมอลำคล้ายๆหมอลำซิ่งอะบ่รู้ว่าหมอลำหยัง
เป็นหมอลำเออ เออแสดงว่า FC เพิ่นติมาคอมเมนต์เนาะ
เออ เลาก็ดัง
มาลำก่อน
หมอลำก่อนบ่แม่เรา
เออน่าจะแม่น
เออ
FC เพิ่นมาคอมเมนต์ท่านผู้ชม
แม่นจ้า ไปบอกให้เลาลำให้ฟังติล่ะ
เนาะ
แม่นเลาลำม่วนเดะ
อืม
แต่ว่าเสียงเวลาขึ้นไมค์กับเวลาร้องสดก็บ่รู้เดะแต่ว่าลงขึ้นไมค์นั่นหั้นม่วนนั่นน่ะ
เออ โดยอ่ะเดี๋ยวถึงบ้านเดี๋ยวสิให้ยายเพิ่นลำสู่ฟังจักท่อนหนึ่งเนาะ FC ถามมาว่าแม่เฒ่าเป็นหมอลำเก่าบ่
เพลงหยังก็ได้
ลำให้เพิ่นฟังแหน่ท่อนหนึ่ง แฟนเก่าแม่เฒ่าเบิ่งได้ไหนเด้
บ่ได้เบิ่งใน
เอ้า เบิ่ง YouTube น้องนาเด้ เพิ่นคอมเมนต์มาว่า คุณยายเป็น หมอลำนางเอกเก่าบ่ คิดฮอดคือเก่าเด้อเพิ่นว่า เอ้าลำสู่เพิ่นฟังหน่อยติ
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
บ่ฮู้ว่าคนนั้นเป็นผู้หญิงผู้ชาย ผู้ชายบ่
เพิ่นคอมเมนต์ในคลิปที่มามื้อแรกเด้ ที่วันแรกที่เฮาถ่ายอยู่นี่เด้ มายามแม่เฒ่าเด้ เอ้ามาเบิ่งว่าแม่เฒ่าเพิ่นสิจำบทกลอนใดได้ท่านผู้ชม
ข้อยรำบ่เป็นตั่วล่ะข้อยเฒ่าแล้วเดะบัดนี้ แต่นี่มันก็รำเป็นอยู่ตั่วแต่กี้
อ้าว
บัดนี้ก็เฒ่าแล้วเดะ
เอาละ เอาเพลงหยังก็ได้
อืม
ผู้ใดสิได้ร้องเพลงข้อยบ่ได้เป็นนักร้อง
เอา
เอ้า <laughs>
ลำ
ลำก่อนยังก็ได้
กลอนอิหยัง
เออ
แม่จำยังได้เนี่ยเนาะ
เออแฟนเก่ายังจำได้เนาะแม่เฒ่าก็ต้องจำบท ลำได้เดะก่อนหนึ่งเอ้า
หนึ่งสองสาม
ว่าจั่งใด
เอา เอาก่อนลำแม่
<laughs> ก็ว่าบ่เป็นแหล้วเนาะ
ต้องมีค่ายเด้เนาะคราวตะกี้เนาะแม่เฒ่าเนาะเพิ่น เอ้า
เอ้า รำบ่
แล้วแหละ
ลำ 1,500
เออก้อนเดียว1,500 บาท
ป๊า
หมอลำเก่า
ด
73 ปีตอนนี้ ตอนมายามแม่เฒ่าปีแรกหั่นโตแม่เฒ่าว่า72 ปีหั่นหวยออก72เด้
ก็แม่นตั่วล่ะ
โดย FC ว่าเอ้าน้องนาคือลงคลิปช้าแท้คันลงคลิปไวแม่นเขาถูกเบิดประเทศไทยเขาว่าน่ะ
อืม อืม
เขาเบิ่งเด้คนเขาเบิ่งเขาติดตามเด้
แม่น
แม่น
เขาจำได้ดิ
เอ้าเราต้องเฮ็ดแนวใดรับ
หนึ่งสองสาม
สองสาม รำบ่เป็นจ้อย <laughs>
เอาแม่
<laughs> ก่อนแฟนเก่าเลยแม่เฒ่า
แฟนเก่ามันสิมันอยู่ประเทศไสได้ล่ะแฟนเก่า
แฟนเก่าเพิ่นเขียนตัวไทยเนาะเอ้ยถามเพิ่นคอมเมนต์บอกแม่เฒ่าในเด้อว่า อยู่ประเทศใดอยู่อำเภอใดตำบลใดเนาะ
อืม
คนคอมเมนต์
ที่คอมเมนต์ว่า
เอาสิรำลองให้ฟังก่อนหนึ่งเด้อ
จำยายได้จังใด
รำลองนะ
โด โดยลำลอง เอ้า
โอ้ย บุญเอ้ย บุญหนังสร้าง โอ้ย เสียงก็บ่มี
โดย
ขอให้เป็นหนทางพ่อให้เจ้าได้เที่ยวไต่ แต่อย่ามีบาปมาแล่นเข็นสั่งมีเวรมาเล่นต้องทำให้น้อง ห่างพี่ชายเอ้ยเอ้ยนา ยน้ำเสียงบ่ดีค่ะ
เด้อโอ้เพลง
หมอลำเก่า
คิดฮอดแฟนเก่าวะนี่
มีแฟนคลับพร้อม
ว้า เออจนบักนาวลูกท่านผู้ชมโอ
เออ เสียงดีปานิลาคุณเนย
้ เยี่ยมเด้อง่ายเด้อเอ้า
เออ
ท่อนคิดฮอดแฟนเก่าวะตัวนี้
เอาเฮาสิว่า อั่น กลอนอีสาน
ก่อนอีสานคิดฮอดแฟนเก่า
อ่ะก่อนอีสานอ่ะ
อีสาน เออ
หนึ่งสองสาม
ดอกคูณเรืองเรืองอาราม ฟังเสียงแคนเสียงลำ ยังก็เป็นจนจน อุบลเอ้ย ม่วนอีหลี อุบลเอ้ย ม่วนอีหลี เอ้ยน้อยน้ำ เออละพันมา เมืองอุบลเสาคนเฮาอย่าฟ้าววาม เป็นแดนดอกคูณมันก็เหลืองอาราม ตามริมทางที่เพิ่นสร้างไว้อุบลเอ่ยหงเฮียง ลาเพิ่นว่า นี่ล่ะเพิ่นว่า บุญเอ้ยเพิ่นว่าบุญไผน้อยอย่าหวังคอยสิมา ห่วม แฟนนางเอ้ยคันแม่นขาดได้รวม แต่ปางนั้นได้พบกัน นี่ล่ะเพิ่นว่า เพิ่นว่าบุญเอ้ยเพิ่นว่าบุญของน้องจะบ่อยบ่อยพาคุม คันมีสู่บ่ได้ห่วมอายในชาตินี้นั่นห่วงหาม สู้กูสิว่าไปจังได๋บัดนี้
<laughs> ยายจำไม่ได้แล้วค่ะ
เออ
อันนี้เสียงผ่านการเจาะคอมาเนาะ
แม่น
เสียงนี่ผ่านการเจาะคอมารักษา
เออมันรักษาในปอดมันก็บ่เสียงอันนั้นปานใดเออ
รักษาปอดรักษาคอ
อืม
รักษามา6 เดือนแม่นบ่แม่ พอปีบ่
ปีหนึ่งเต็มๆแหละก็ปีหนึ่งเต็ม
เออ รักษาคอ 1 ปีเต็มๆค่ะเจาะคอ
อืม
ๆเออ
โอ้บทนี่แม่นบทอันนั้น
คุณยายเจาะคอมา
อุบลบ่ได้เศร้าบ่เมืองอุบลบ่ได้เศร้า
บ่อุบลบ่เศร้าอุบลรุ่งเรืองไปดอกคูณเสียงแคน
เออ เออ ท่อนนี่คักเด้แม่เฒ่า
ดอกคูณเสียงแคน
แม่เฒ่าเพิ่นสาวอุบลนี่เนาะ
แดนอีสาน
เออ ม่วนคือเก่าเด้
ตบมือ
คนเฮา อิหยังก็
อแฟนเก่าสมพอลอกจือ รำม่วนเสียงหวานปานนี้เออ
เจาะคอปานนี้ก็ยังม่วนอยู่โอ้แม่
เสียงแคนเสียงลำยังก็เป็นจนจนอุบลเอ่ย
เนาะ
ม่วนอีหลีอีสานเอ้ยเอ้ยโอ้ยนา ยน้ำพ่อแม่นก็มันยังยมอยู่
อืม
อืม
คอยังบ่ดีแฮง
แม่น
ยังบ่คงที่
อุบลอีสานแม่เฒ่าว่ะ
แม่น
เอ้ยคักเด้อ
อืม
มีแฟนคลับเด้อ
แม่น้ำโขงยังจะเป็น
โดย เพิ่นว่าเพิ่นแม่เฒ่าว่าคอมเมนต์บอกแม่เฒ่าแด่ว่าแฟนคลับผู้นี้อยู่จังหวัดใดอำเภอใดคนประเทศใดเนาะ
แม่นคนจังหวัดใดคือจำยายได้
โดย โดย
เออ บอกว่าที่ว่าจังหวัดนะ
อืม
ยโสธรไหม
อ่ะคนเม่นเป็นคนจังหวัดยโสธรบ่ค่ะ
โดย เออบ่แม่น
คุณยายถาม คุณยายเป็นหมอลำเก่าอยู่จังหวัดยโสธร
<laughs> โดยบ่แม่นมีแฟนเก่าอยู่พู้นบ่จัก
ไปดัง
อ้าโอ้ลังอยู่
แม่น
ดังอยู่ยโส
พู้นบ่
เออแฟนเป็นตำรวจอยู่เดียวนี้
อี
โอ้ คันแม่นผู้นั้นมายามได้บ่แม่เฒ่า
แฟน
ยามได้คือเก่าแล้วก็ได้เมียแล้วล่ะแล้วอันพี่ม่วนซื้อแล้ว
ยามได้เนาะ
เออ
โอ้ชื่อ
แฟนเก่า
เออ
พี่ม่วน
ซื้อม่วนนะคะเป็นตำรวจ
เย้
ยโสธร
แฟนเก่าถามหานี่บ่ธรรมดาเดะแม่เฒ่า ขนาดเพิ่นอายุ73ปียังสวยท่านผู้ชม
อืม
งามเด้แม่เฒ่า
ก่อนอุบลนี่มันม่วนแฮงแต่ว่าแม่จำบ่ได้อืม
อืม
แม่พี่หน้าวะ คนอยู่ลาวนะขนาดคือแม่นี่เอิ้นว่าผู้งามเพิ่นว่า
แม่น หน้าแม่เฒ่าคมสวยเดะงามเดะบ่ต้องศัลยกรรมแบบนี้แบบหน้าแม่เฒ่าหุ่นห้อยได้
อืม
หุ่นเพิ่นก็ยังดีคือเก่า
นี่ล่ะแฟนแฟนเอ้ยแม่น้ำโขงยังไหลเจ้าข่าวสีมวนยังล้นฟัง ไทยพี่น้องเฮายัง รักษากันสืบไป ของเขาเก่าเดิม ซอยกันหยิบซอยกันเพิ่มเติมแต่งให้มันดี เมืองอีสานเฮามี สิ่งดีคงไว้ บ่ว่าไกลหรือใกล้อีสานบนอีสานลุ่มยังอยู่สุมซื่นหาวหัวยมใจ กัน ประเพณีแต่ก่อนนั้นบ่ได้ลาไปไส บุญบั้งไฟเข้าพรรษายังม่วนเฮฮาจน มีคนมาหลายล้น หลายแสน มาเห็นแห่ จังแม่นม่วนแท้แท้อีสานเอ่ยเอ่ยบ่ไหว เพราะว่าเหนือหรือใต้อีสานบ่เคยเหงา บุญบั้งไฟ ไทยเฮาม่วนสุดบ่หยุดนิ่ง มีลำกลอนลำซิ่งลำเพลินเดินฟ้อนแอน แล้วฟังเสียงแคนเสียงลำนั่นก็เป็นจนจน วนเอ่ย ม่วนบ่หายเอ่ยน้อ ยนา อ่อนซอนเด อ่อนซอนอีสานบ้านคอย เสียงแคนลอยกล่อมเสียงลำนำดี ดอกคูณเหลืองเหลืองอลามงามดูดี สั่งสดสีได้สุดใส ให้ซื่นบาน มองท้องทุ่งเห็นฝูงควายกินหญ้า เสียงนกกามันร้องกล่อมกล่อมกลางคาน หมู่เด็กน้อยละแวกคอยตามลำธาร โอ้อีสานเมืองหมอแคนแดนหมอลำ เบิ่งบ่อนใดก็งามลำ เมืองอีสานบ้านบอนจังแม่นน่าอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนหลายแท้แท้อีสานเอ่ยเอ่ยบ่ไหว บ่ว่าไกลว่าใกล้ไผก็แห่มาแลดูงามดูหลาประเพณี หุ่งเฮียงเรื่องลำ มองลงไปทางกำธาตุพนมสมยอง จังแม่นงามอีหลี และจังแม่นม่วนอีหลี ไหลเรือไฟนอแต่งเต็ม โอ้ยใสเหลื่อม อยู่ทั่วโค้งเอ้ย อีสานเอ้ย ม่วนอีหลี เอ้ยน้อยนะ นี่ก่อนหนึ่งจบ
โอ้
นี่
แม่เฒ่าจดแต่งไว้บ่โอ้โดยท่านผู้ชมแหม หลายก่อนขนาดเนาะแม่เฒ่าเนาะ
แม่น
อืม
นี่
โอ้
หลาย
แม่เฒ่าลำแต่อายุจักปี
โอ้ยตั้งแต่พุ่นแล้วตั้งแต่แม่อายุ14-15ปีพุ่นน่ะ
โอ้หยุดลำตอนจักปีแม่เฒ่า
ลำมา จนว่า19ปีพู้นล่ะ
ขอบใจแม่เฒ่าขอบคุณแม่เฒ่าลำสู่ฟังเด้อลำสู่ FC น้องนาฟังเด้ อ๋อลำเก่า อ่ะเบิ่งสาวป๊อปเพิ่นเฮ็ดกินแลงท่านผู้ชมว่าน้ำจิ้มคือเป็นสีเขียว
ก็ใส่พริกสีเขียวไง อันนี้เป็นน้ำจิ้ม ซีฟู้ดแบบ
โอ้
เออ แบบน้ำจิ้ม อันนี้มันจะรสชาติแบบ เผ็ดเปรี้ยว
อืม อันนี้เกี่ยวใส่บ่
แม่น พันตะไคร้
เพิ่นเอิ้นว่า ใส่
พันตะไคร้
ใส่พันตะไคร้
ไส้ย่าง นี่หมักอันนี้คือหมักแล้วนี่
อืม
เราก็จะเอามาพันนี่ หมักไว้
อืม
อันนี้คือสุกแล้วนะเนี่ยแต่ว่าเอาไปย่างให้มันหอม
โอ้พันบ่
แมนก็เอามาพันใส่
ตะไคร้ได้กินเลยบ่
ฮะบัวเอาย่างให้มันหอมซื่อๆแม่มันจะได้ความหอมแล้วก็เหลืองกินเอง
ให้มันหอมบ่ ไผแอบจ้ะ ไผแบบ
ฮัลโหล
ไผแอบเจ้า
ยังอยู่เอื้อย
หมายถึงหยัง
ไผ เจ้าได้สูตรมาจากไส
อ๋อใน TikTok ไงเคยทำกินแล้วตอนนั้นมันเค็ม
บ่น่าจะบ่มี
เลยจะมาแก้ตัวค่ะ
โอ้พันสุดแล้วก็ตัดบ่
แมน แล้วก็เราก็จะตัดอันนี้ไส้ตรงนี้สุกแล้วนะคะเราไปต้มแล้วเราไปต้มล้างน้ำเกลือเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาพัน อันนี้ นี่ อันนี้คือพันเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็จะนำไปย่างนะคะ นี่
หือ
เนี่ยเราจะถอดไม้ออกแบบนี้
โอ้บ่ได้กัดกินเบิดตะไคร้เนาะ
นี่ บอจ้าแล้ว
โอ้หอมตะไคร้เนาะ คันกินเบิดตะไคร้น่าจะแซ่บได้แบบซอยเบิดน่ะ
มันก็จะหั่นแบบนี้ พี่นาลองซิมบอ กิน นี่ดู
โอ้นี่ตอนนี้สุกแล้วท่านผู้ชม หอมมากเลย ส้มสีนัวเนาะ จะใส่ขี้มืออยู่บ่
ใส่
โอ้ ใส่ขี้มือเรียบร้อยแล้วนี่ท่านผู้ชม
ลองชิมดู ร้อนไหม
อืม
เป็นยังไง
บ่ขมอย่างที่คิดเนาะ
อร่อยไหม
นัวท่านผู้ชมอร่อย คันกินจะไข่น้ำทรงสิแซ่บเว้ย
ลองซิมึงดิล่ะ
อืม ว่ามันแก่เนาะ หอม
เอาไหม
อร่อยมากเลย
เออไปทำกินที่ลาวนะ
จัดไป
มือกล่องกับสีหิวหรือเปล่าเนี่ยเอาซิมือ ยังไงแซ่บป่ะ
ครั้งแรกท่านผู้ชม ครั้งแรกอร่อยมากเอาปะ อ่อนเนาะ คือว่ามันสิหยาบนะคะ อ่อนเป็นอ่อนเนาะ
บอกกันนัวเนี่ย น้องกินกับน้ำจิ้มพอดี
แซ่บ
อาม่าให้ปิ้งกับอันนั้นเด้อ เดี๋ยวว่าไป
หิวค่ะคุณผู้ชม ขออนุญาตกินก่อนเด้อ หิวแซ่บ
อืม
จิตใจเนาะ
อะไรนะ
ไผแอบจ้ะ ไผแอบจะเฮ็ด
ใน TikTok เราทำกับข้าวอร่อยวันหลังเดี๋ยวทำให้กินอีก
เนาะเพิ่นทำให้ชอบจะมาเป็นสิรับตาสะ จะรับตาสั่งจักเทื่อมื้อนี้
เป็นอย่าง
เอฟซีว่าจะลาเก่ง
หว่า
ขอถอยโตก่อนถอนโตพุ่นน่ะ เมืองหน้าก็ยังบ่ได้เคยถือดาวจักเทื่อท่านผู้ชมได้ยินฮะ
เคยแต่เจ้าบ่ได้ซีเรียสแต่ด่าโหด ด่าเบิดนั่นล่ะ
มึนโพดเนาะ
อืม คนมึนคนหยาบ
ยังบ่เข้าสมองเนาะ
อืม
แม่สาวว่าเพิ่นด่าเก่งท่านผู้ชม น้องนางยังบ่เคยถือด่าน้องนาว่าจำนี้ยังบ่สิยังบ่นั่นเทื่อบ่สะเนือนเทื่อ ตอนนี้น้องนาก็เตรียมตัวสิไปสวดมนต์ข้ามปีเด้อ เพิ่นก็ น้องนาถามสป๊อปว่าเขาแต่งกายแนวใดเพิ่นว่าก็คือคนลาวแหละแต่งกายสุภาพเนาะ ใส่ห่มขาวนุ่งขาวห่มขาว นะสำหรับคลิปนี้ ก็ตามใจ FC ให้แม่เฒ่าเพิ่นรำสู่ฟังแหละเนาะม่วนอยู่บ่ท่านผู้ชมสำหรับน้องนาแหละก็ ขนหนาวจนแตกท่านผู้ชมหมอลำ คนงามเก่าเพิ่นว่า FC ขอมาว่าให้แม่เฒ่าลำสู่ฟังแหน่เพิ่นฝากบอก FC ผู้ที่คอมเมนต์ว่าFC คอมเมนต์น่ะเป็นคนทางใดเพิ่นว่าเขียนบอกเพิ่นนี่เด้อท่านผู้ชมเด้ออ่ะกินข้าวไปที่เรียบร้อยแล้วไปสวดมนต์ข้ามปีนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อฝั่งไทยครั้งแรกของน้องนาเนาะ สวดมนต์ข้ามปี สำหรับคลิปนี้น้องนาจะปิดเพียงเท่านี้เด้อท่านผู้ชมเด้อฝากติดตามคลิปต่อไปสวดมนต์ข้ามปีอยู่วัดพระใหญ่ท่านผู้ชมน้องนาจะไปกับสาวป๊อปและก็หมู่เพื่อนเพิ่นเนาะอ่ะมาเบิ่งว่าสวดมนต์ข้ามปีบ้านเพิ่นจะเป็นแบบใดท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้น้องนาจะปิดเพียงเท่านี้เด้อ บ๊ายบายสบายดี